ครับก็ต้องสู้กันสิครับแต่เมื่อไม่สู้ ยังบอกอีกว่าจะกลับมา กลับมาทำอะไรครับ กลับมาทำไม ก็จะมาล้างแค้นพวกเราหรือ จะมาล้างแค้นกระบวนการยุติธรรมหรือ จะมาปกครองประเทศต่ออีกหรือ เขาบอกว่า เมื่อมีเวลาถึงเขาจะกลับมา ครับเราก็จะรอใช่หรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้อง รอหรือเปล่าครับ เมื่อวิเคราะห์กันต่อไป คราวนี้ก็จะเห็นว่าคุณทักษิณไม่ใช่วีรบุรุษแล้ว เพราะในประเทศทั่วโลกคนที่เป็นวีรบุรุษของชาติ เขาก็ถูกคดีความ แล้วถูกคดีความซึ่งทั่วโลกก็เห็นได้ว่าในบางประเทศเนี่ยมีการเหยียดผิว และกระบวนการยุติธรรมเข้าข้างกับคนผิวขาวเช่นเมเนสันเมเดลา ที่แอฟริกาใต้ แต่เมเนสันเขาเป็นนักสู้เพื่อประชาชน เมื่อประชาชนคนผิวดำถูกเอารัดเอาเปรียบเขาไปอยู่ข้างหน้าทันทีเลย แล้วเขาก็ถูกจับติดคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีโดยไม่หนี ยี่สิบ กว่าปี กลับออกมาเขาเป็นวีรบุรุษเลยเพราะว่าเขาไม่มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันใดๆทั้งสิ้นเขาสู้เพื่อคนผิวดำจริงๆ คุณทักษิณครับ คุณบอกว่าคุณจะสู้เพื่อคนยากจนใช่ไหม ภายในสองสมัย คุณจะทำให้ความยากจนหายไปใช่หรือเปล่า คุณบอกคุณจะยืนอยู่กับพี่น้องคนจนอยู่ วันนี้พี่น้องยังจนอยู่ใช่หรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วคุณทักษิณหนีเข้าไปทำไมล่ะ หนีเข้าไปทำไมทำไมไม่สู้ เพราะฉะนั้นผมเองก็เสียใจ เพราะผมอยากจะให้ กระบวนการยุติธรรมเป็นการตรวจสอบ คุณทักษิณที่เรากล่าวหากันมาตั้งแต่ก่อน สิบเก้า กันยา แล้วคอตสก็มาทำข้อมูลเพื่อนำคดีขึ้นสู่ศาล ศาลก็เป็น องค์กรคณะผู้พิพากษาเดิมๆตั้งแต่สมัยคุณทักษิณไม่ใช่หรือ แล้วคุณทักษิณไประแวงเขาได้ยังไง ที่ตอนชนะคดีสุขุนชื่นชมกระบวนการยุติธรรมไทยเหลือเกิน แต่วันนี้ บอกไม่เป็นธรรมกับตัวเอง คุณทักษิณครับ คำแถลงของคุณวัน นี้ มันทำลายประเทศไทยนะครับ ทำลายระบบนิติรัฐทำลายกระบวนการยุติธรรม ถ้าชาวต่างชาติ เขาไม่รู้ความเป็นมาเรื่องกระบวนการยุติธรรมไทย เขาก็จะสงสัยว่า กระบวนการยุติธรรมหรืออำนาจตุลาการหนึ่งในสามนั้นน่าเชื่อถือดูไม่ คุณหนีแล้วคุณยังทิ้งปัญหาไว้ให้กับประเทศไทยอีก กล่าวหากระบวนการยุติธรรมอีก แล้วคุณทำตัวเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วถามไหนถามหน่อยว่าคุณจะให้ศาลใดในโลกและตัดสินคดีคุณ ถามหน่อยสิ แล้วศาลนี้คุณก็ใช้อยู่ ในการต่อสู้คดีของคุณ แล้วคุณก็ใช้ ในการในการต่อสู้เรื่องคดีสุคุณคุณก็ใช้อยู่ ตอนนั้นคุณชนะแค่เสียงเดียวใช่หรือเปล่า คุณก็บอกว่า ศาลยุติธรรมดี เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องพูดกันนะครับว่า คุณทักษิณ ถ้ามีอุดมการณ์ทางการเมืองคุณทักษิณจะไม่หนีครับ แต่วันนี้พิสูจน์ได้ว่าคุณทักษิณไม่มีอุดมการณ์ทางการเมือง เพียงแต่เป็นนักธุรกิจการเมืองเท่านั้นเอง พะวงอยู่สองสามเรื่อง ว่ากลัวจะถูกยึดทรัพย์ ที่อาศัยอำนาจรัฐ และนโยบายของรัฐที่ตัวเองครองอำนาจทำให้ร่ำรวยผิดปกติ คนอะไรอยู่สี่ห้าปีรวยเป็นรวยเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย คนแบบไหนกัน นักการเมืองแบบไหนกัน ที่รวยได้เป็นแสนล้าน อันนี้ก็ต้องบอกกับชาวต่างประเทศให้รู้ว่า นายกรัฐมนตรีของคุณประธานาธิบดีของคุณเนี่ยมีไหม อย่างอังกฤษเนี่ย แทชเชอร์อยู่แปดสมัยเอออยู่สองสมัยแปดปี โทนี่แบร์อยู่สองสมัยแปดปีรวยเท่าไหร่ ไม่มีทาง ไม่ได้มีรวยเพิ่มขึ้นในการเป็นนายกรัฐมนตรีเลยแต่คุณทักษิณครับ ห้าปีคุณรวยเป็นแสนแสนล้าน คุณจะบอกกับสังคมโลกได้ยังไงว่าคุณรวยโดยบริสุทธิ์ใจเนี่ย จะบอกได้ยังไง คุณมาพิสูจน์ในศาลสิครับ ว่าความรวยของคุณเนี่ยไม่มาจากการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่มาจากนโยบายที่ เสริม ให้คุณและกลุ่มทุนของคุณเนี่ยรวยขึ้น โดยการให้กู้โดยการไปสร้างถนนในเขมรให้กู้ในพม่า และการผูกขาด คุณได้การผูกขาดไป ต่อมาจึงได้มีบริษัทอื่นๆในเรื่องมือถือขึ้นมา คุณมีดาวเทียมของประเทศไว้อยู่ในมือ คุณก็เอาไปขายให้สิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆก็บอกดีสิมีดาวเทียมเพิ่ม แล้วเราก็เสียหายสิใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องคุณเคยถามเรื่องจริยธรรมของตัวเองเรื่องนี้หรือเปล่า คุณบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย จนต้องใช้รถกันกระสุนถามหน่อยที่คุณมาวิ่งไป ทำบุญ ทุกวัดจะให้ครบเก้าสิบเก้าวัดเนี่ยใครไปทำอะไรคุณบ้าง ไม่มีใครไปทำอะไรเลยใช่หรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้อง ครับเราต้องพูดกับถึงคุณทักษิณอีกหลายครั้ง เพราะว่าสิ่งที่เขากำลังกระทำกับ ประเทศชาติบ้านเมืองนี้ นอกจาก ที่ผัวส่งหนีไปอยู่ที่อังกฤษแล้ว ยังกล่าวหาใส่ร้ายบ้านเมืองนี้อีกว่าไม่มีความปลอดภัยและกระบวนการยุติธรรมไม่ยุติธรรม ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ครับ วันนี้เป็นวันที่พรุ่งนี้จะเป็นวันมงคล ผมก็ให้ข้อมูลทางการเมือง แบบเรียบเรียบ เรียบร้อยแต่เป็นข้อเท็จจริง และเชื่อว่า ผมเอง จะไม่ได้พูดเท็จใดๆทั้งสิ้นเพราะอยู่กับพ่อพ่อแม่พี่น้องต่อสู้กันมาเรื่องปัญหาการทุจริตและคอร์รัปชันของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเรายืนอยู่บนความจริงมาตลอดใช่หรือเปล่าพ่อแม่พี่น้อง ปรบมือให้ วันนี้ เราได้มาอีกเก้าหนึ่งเก้าสำคัญสำคัญครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ